เจ้าลูกแกผู้น่าสงสาร ข้าได้เตรียมร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเอาไว้ให้เจ้า มันได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย
เฮ้ย หยุดได้แล้ว นี่ยังกี้ นายชื่ออะไรอ่ะ
ลีออน
เป็นคนไม่ค่อยพูดสินะ ฉันลูอิสเซราเดาว่าทั้งนายและฉัน คงเลือกมาพักร้อนผิดที่ซะแล้วละ หยุดได้แล้ว นายขยับฉันก็โดนลาก และฉันโดนลากมามากพอแล้ว ฉันรู้ว่านายคิดอะไร พนันได้เลยว่านายเคยผ่านอะไรแบบนี้มาสินะ ให้เดานะ นายคงมาตามหาใครบางคนใช่ไหม หรือบางทีอาจจะเป็นซินยอริต้าที่หายตัวไป
เด็กสาวเหรอ พูดมา เดี๋ยวนี้
ก็ได้ ฟังนะ ได้ยินว่าพวกมันย้ายที่ซ่อนของเธอ
ย้ายเธอเหรอ
จะไปรู้ละแต่หลังจากนั้น
ที่ไหน
ฉันเห็นพวกมันกำลังลากใครสักคน ไปที่โบสถ์เก่า โอ้ยเจ็บโอ้ยต้องมาติดอยู่กับคนแบบนายเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่า
เฮ้ยนี่เรายังคุยกันไม่จบ
คราวหน้านะอามีโก
ให้ตายสิ พวกมันเอาของฉันไปหมดเลย คอนโดวันถึงรูส พบตำแหน่งเบบี้อีเกิลแล้ว เหมือนเธอจะถูกขังอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง
เยี่ยม นั่นข่าวดีเลย
ผมได้ข้อมูลมาจากชายคนหนึ่ง เขาบอกเขาชื่อว่าหลุยส์เซรา ผมว่าหมอนี่มีอะไรแม่งๆ ช่วยเช็คประวัติเขาให้ผมที
รับทราบคอนโดวัน ฉันจะลองหาดูให้ ระหว่างนี้ นายหาทางไปที่โบสถ์ให้ได้
รับทราบ ผมกำลังอยากสารภาพบาปอยู่พอดีเลย คอนโดวันเลิกกัน
โอเค เรียบร้อยฮะ บทที่2ต่อกันเลย มา มีอะไร รอเราหรือเปล่ากระทืบกล่องไปอีกที และสมุนไพรเขียว โอเค ไปฮะ นี่มันอะไรอะศพอะมีอะไรอยู่โอ้มีดทำครัว ขอบคุณครับ วิ่งเลยตรงจุดนี้ไม่รออะไรทั้งนั้น ย่อ เฮ้ยหันหลังให้อย่างนี้ จิ้มจุ่มไปหนึ่งที หายไป ได้มีดไปอีกทีอะไรอะ
เฮ้ยนั่นของฉันนี่
ของฉันนี่มันอยู่ตรงนั้นว่ะ ค่อยๆย่องฮะตอนนี้ เดินแมนไปเลย ว่าไงพ่อหนุ่ม จะดวลเหรอมาดิแพรรี่ แพรรี่ แพรรี่ตีนฟาดหน้าไป ไงลุกมาดิ ต่อเปล่าฮะต่อเปล่าแพรรี่ ตีนไปอีกทีนึง
ไม่เลวใช่ไหมะ
ไม่เลวใช่ไหม โดนตีนไฟสองทีถึงก็นอนเลยเอาจริงนะ <laughs> ตรงนี้มีกับดัก2อันจิ้มไปก่อน โอเคมีทำครัว ฆ่าหนู ไหน หนูไปไหน อุ้ยอุ้ยไม่โดนสักทีโดนดิเฮ้ยมี1-3ว่ะมันต้องเป็น quest แน่เลย อีกตัวอยู่นี่โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง ไปต่อเพราะว่าทางนั้นไปไม่ได้นะ ย่องไป เอาตัวนี้อิ่มเลย หันหลังให้แบบนี้จิ้มจุ่ม พอดีมีดหัก ได้อยู่ไม่เป็นไร ไปครับไปเปิด เอ๊ะเดี๋ยว จำได้ว่าหนูอยู่แถวนี้นะนี่ไง ใช่จริงด้วย มาตัวสุดท้ายquest ครบละกำจัดหนูเสร็จสมบูรณ์ ไปครับ ไปหมุนคันโยก ไป ตรงนี้เราต้องหมุนแล้วก็ไปมุดเข้าตรงนั้นเห็นปะ ไปวิ่งให้ไว เร็วๆๆเดี๋ยวมันจะลงแล้ว ข้ามไปตรงนี้ฮึบ แล้วข้ามไปอีกทีหนึ่งฮึบจ้าแต่ถ้าเราวีบหน่อยก็จะโดนกับดักหนีบได้ต้องระวัง ได้ของละ
ขอของฉันคืนแล้วนะ
เอามาอุตส่าห์ฟาร์มมาจะเอาไปดื้อๆไม่ได้ ตรงนี้ small key นะครับต้องเอากุญแจมาเปิดไม่สามารถเปิดได้ เฮ้ยใครอ่ะ
เชิญทางนี้เจ้าคนแปลกหน้า
เฮ้ย เสียงคุ้นๆ ใครอ่ะ
ใครอีกวะนั่น
เสียงคุ้นว่ะคนคนนี้ เหมือน
ไหนมาซื้อขายกันหน่อยสิไอ้รูปหล่อ
ขอบคุณที่ชมครับพี่ อยากได้อะไรไหมรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนเพราะสปินแนลที่นายเป็นรางวัลได้สินค้ามีค่าไม่สามารถซื้อได้เรามีของที่มีประโยชน์มากมายแต่ฉันขอแนะนำให้นายเลือกแผนที่ ช่วยแสดงรายละเอียดตำแหน่งของคุณสมบัติล้ำค่าพวก ข้างรถที่ซ่อนไว้ฉันกับทีมงานได้พิจารณาในการค้นหาพวกมันด้วยแผนที่ที่นายจะได้แต่อีกต่อไปแน่นอนว่านายอาจจะต้องเสี่ยงเข้าไปไม่ได้เพราะมันอันตราย
ยินดีต้อนรับงานดีขนาดนี้แน่นอนว่าต้องได้รับผลตอบแทนอย่างงาม
สปินเนลน้ำเงินครับ กำจัด พาหนะ
ข้าพอจะมีของแจ่มๆมาขายวะลองส่องดูก่อนไหม
โอเคครับพี่เบลิเฟอร์ หรือส่องดูครับพี่ใจเย็นขายของก่อน
ขอบใจ
แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง อ่าฮะ เอาไอ้เหี้ยเอาพี่เบมาพากว่ะสุดเกิน ใครไม่รู้จักพี่เบต้องไปดูช่องเขาแล้วนะBRF อ่ะ
ข้าเหมาของจากเองได้เกือบจะทุกชิ้น
จริงเหรองั้นเอาไปพี่
ข้าจะซื้อต่อเองในราคาที่งดงาม
มันรู้สึกดีจังวะฟังคนนี้
ขอให้โชคดีนะเจ้าคนแปลกหน้า
ไม่แปลกเลย
ลองดูแล้วรู้สึกยังไงล่ะสหาย
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
คนตาถึงยังเองคงจับสังเกตความแตกต่างได้ทันที
แน่นอน
กระเป๋าที่มันใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดกำลังดีเลยนะเจ้าคนแปลกหน้า
งั้นเอาสไนต่อเลยพี่
ส่งเป้าหมายของเองไปเฝ้ารากมะม่วงจากระยะไกล ด้วยกระสุนที่พุ่งทะลุหัวกระบาลของพวกมัน
เอาว่ะอันนี้ก็สวย
เอาเลยหยิบไปฟรีไม่คิดตังค์
ฟรีไม่คิดตังค์ก็หยิบดิ
จัดไปเจ้าคนแปลกหน้า
ภาคไปส่งไปคุยกับรากมะม่วงว่ะ <laughs> อย่างเอา
อาวุธของเองจะได้รับการดูแลอย่างดีสหาย รับประกันได้เลย
แน่นอนแน่นอน พี่ประกันแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะ อัปเกรดให้ไม่รู้จะอัพอะไรเอาปืนพกนี่แหละ
จัดให้แล้ว
โอเค
ตามต้องการ
ความเร็วในการยิงมันเหลือ 2,000 เหลือสร้อยกับอะไรขายได้ปะ
ขอบใจ
กระสุนอันหนึ่ง
มีของแจ่มๆมากมายมาให้เลือกสรรไม่รับบัตรเครดิต
อ้าวไม่รับบัตรเหรอ
โอกาสหน้าก็แวะมา
สแกนจ่ายไหมพี่เอาเปล่าสแกนจ่ายได้นะ <laughs> ถ้าไม่รับบัตรเครดิต อ่ะติดตั้งละ sniper rifle เอาเป็นเลข3แล้วกัน จะได้ถือข้อมือหน่อย ลูกซองเหรอเอาไว้ไหนดี คิดว่าน่าไม่พองั้นเติมตังค์แล้วกัน
ยินดีต้อนรับ
ขายไปอีกที เอาตังค์อัปเกรด
ข้อเสนอที่โคตรดี
อัพอะไรวะ
<laughs>
เดี๋ยวสร้อย เอาเป็นเพิ่มมาตรการยิงแล้วกัน 10,000
มีดต้องได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ
ดีไหมวะ
บางทีมันก็ชี้ชะตาได้เลยระหว่างความเป็นกับความตาย
เอาดีดี เอานี่แหละอัตรายิง
ตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะ
อัพไป
<laughs> งานมันขั้นเทพซะอย่างใครเห็นก็แปลกตา
อัพ
ทั้งหมดแค่นี้ใช่ไหมอย่าเพิ่งรีบตายหาไปซะก่อนล่ะ
แค่นี้เลยพี่ ฮะ ได้ไม่รีบตายหรอก ส่วนไรเฟิลเราจะเน้นพกไปก่อนฮะเพราะว่าพกเราใช้ ต้นเกมโอเค เตะไปหนึ่งที โอ้โหไม่นึกว่าพี่เบย์จะมาพากว่ะ ฟินเกิน
ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
นั่นสิที่ไหนกันนะ เอาป้า ผมอยากลองปืนพกอัปเกรดมาใหม่ มันต้องติด critical ดิไม่โดนสักทีปะเปลืองกระสุนไปเยอะนะป้า เอาป้าสุดท้ายก็มาใช้มีดไม่ไหววะ ดูอะไรวะ มา ให้เราไปบุกค่ายทหารไม่ใช่ค่าย ของชาวบ้านโอ้โหใหญ่อยู่นะทำเป็นเล่น เอาไงดีวะ ต้องค่ายตรงนี้ก่อน ปึ้ง ไม่โดนว่ะอะไรวะ มันโยกหลบอ่ะเอ้ยต้องโดนแล้วแหละช็อตนี้
เรียบร้อย
โอเค reload ครับ reload เหลืออีก8เม็ด ส่งไปสวรรค์ก่อน ไปจ้า เรียบร้อยลงไปนอนอีกตัว โอเค อีกตัวอยู่ไหน นี่ไง ฮึบ ค้างก่อน ทำไมกูต้องกั้นหายใจวะไม่รู้ โอเคอีกตัวอยู่นี่
เรียบร้อย
จะได้เพิ่มอัตรายิงแม่นขึ้น เวลาเราพอร์ตเกมมันก็จะค้างกับเราก็ลากคมๆมีถังระเบิดเราไม่ยิงเราขอลากหัว โอเคเราจะใช้ถังตรงนั้นให้เป็นประโยชน์เหลืออีก3เม็ด ไม่น่ามีแล้วคิดว่า ไปลงไป ตรงนี้เปิดไม่ได้ไอ้กล่อง ที่มันที่เอ้ย เหมือนได้ยินเสียง มันมาแล้วไปดีกว่า รออะไรอ่ะ เข้าบ้านไปเลย บุกผ่านหน้าต่างเฮ้ยมีของไหมไม่มีอุ้ยเสียงระเบิด ขอจิ้มลุงก่อนไป เรียบร้อย เก็บของตรงนี้มีของเปิด โอเคได้ถุงใหญ่มาเอาไปครับ เข้าไปตรงนี้มี small key หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ย้อนหลังโอเค เอาไว้เปิดกล่องไอ้กล่องนั้นแหละ รีบไปเลยอุ้ยลุงมาละขึ้นไปก่อน อย่าเพิ่งมา ใจเย็น นี่ไงของที่เราต้องเอาคันโยก ใต้ตาสัญลักษณ์หกเหลี่ยมละตรงนี้มีกล่องหนึ่งกล่อง โอ้โหไอตัวระเบิด โอ้ยกดผิดเอาลูกซองมาระยะนี้ต้องลูกซองแล้วแหละไอ้นี่ก็ยิงจังเลยไอ้นั่นก็ระเบิดจังเลย ใส่มาดิ มาถือลูกซองไว้ถือลูกซองไว้เป่ากระบาล วิ่งครับวิ่ง ตั้งหลักก่อนจังหวะนี้ ยังไง
จะได้พักสักที
ลีออนบอกกูอยากพักแล้วไม่ให้พักกูเลยเอ้ยเสียงระเบิดอีกแล้วมาจากไหนวะ โป้ง วิ่งก่อนวิ่งก่อนอุ้ยระเบิดมา เกือบมันอยู่ไหนวะข้างบน เวรละต้องลงไปก่อน เดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งจิ้มไปก่อนทีจะลงก็ไม่ให้ลง มึงอะลงไปก่อนไปเดี๋ยวกูตามไป มาครับมันอยู่ไหนวะยิงถังระเบิดก่อน โอเคได้อยู่ สวยเก็บของมา ตั้งหลักตั้งหลัก มันมาเยอะจังวะ ไหนให้ตัวระเบิดอยู่ไหนเอาหายไปแล้ว ช่างมัน เอาเป็นว่าเรามาตั้งหลักตรงนี้ก่อนบอลมันจะไม่มาแน่นอนตรงนี้โอเค มาเลย ยังไงยิงไงลูกซองรู้จักเปล่า ลูกซองอ่ะ ลูกซองอ่ะ โดนคนละเม็ดไปถึงกับร้องมึงยังไม่ตายเหรอ เหลือ2 เม็ดวะ2 เม็ด ยังไงซ้ำนะเรียบร้อยโอเคซองหมดละ กายล่างวะไม่ให้กายล่างมีจิ้มไป อุ้ยมาแล้วเฮ้ย มีโดดมาข้างหลังแล้วป่ะยิงให้โดนดิโยนเตะไป โอเคไปต่อครับวิ่งตอนนี้ reload ก่อน มันวิ่งตามมาแล้วเหรอ เก็บของเก็บของ จำได้ว่าข้างหลังมีอะไรเดี๋ยวค่อยเอา มอนมันมาตอนนี้ เก็บตังค์เก็บตังค์ไปครับ ลูกซองไม่มีเอาปืนพกแล้วกัน มีดปาดไป โอ้ ได้ใครดินม่วงอ่ะยิงปืนพกไง ปืนพก sniper ไม่ได้ปืนพกระยะประชิดกัน เตะไป ยังไงยังไม่ตาย
มีอีกไหม
จับมาดิ โอ้ย parry ไม่ทัน มีดก็ได้วะ reload โอเคสวย มาน่าจะหมดแล้วมั้ง ไปเก็บของตรงนี้ก่อนมันมีล็อกเกอร์อยู่ตรงนี้ ระเบิดแสงว่ะ very nice ไปให้ขึ้นไป ต้องให้ได้อย่างนี้สิวะ อ๋อฮะ อะไรดังอีแอดอีแอดวะ เราจะเป็นโอ้มาอีกแล้วอ่ะ อะไรจะขยันมาจังเลยยิงไปก่อนหนึ่งที ล่วงโอเค เอ้ยมาไม่ให้หรอกจริงจัง เตะยอดหน้าไปหนึ่งที ไม่ล่วงใช่ไหมซ้ำอะอย่าให้มันเลยลุก reload โอเคสวย มาเก็บ spinel I A A R R อยู่ข้างบนเหรอ ไปไหนก่อนใจเย็น ยังไงสิ ยังไงสิลูกซองไม่ได้ลืม snipe ก็ได้ปะ ยิงไม่โดนอีกโอ้ยจะบ้ากาลามังยิงทะลุไป ยิงไปหนึ่งที ยา parry ไง เตะยอดหน้าไปหนึ่งที วิไม่ได้
ไปตาย
แทงก่อนอย่าเพิ่งพูดก่อนเอ้ยลุกไปลงสู่ลูกซองหมด เสียไปก่อนมีดกูก็จะหมด ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องปาระเบิดเป็นลูก โอ้ยลืมอีกแล้วลูกซองกูชอบกดเลขหนึ่งยังวะ ไม่ได้ต้องฮิว เกือบตุย ไป ไปก่อน ไอตัวระเบิดก็ยิงกูจังเลย มึงโดนถังระเบิดตรงนี้ยิงไป โอเค ระเบิดตุ้มต้ามไปโกคันอุ้ยป้าลงมาใจเย็นป้า เอาระเบิดไปกิน
เอาไปกิน
แพรรี่ไง เอาไปกินเรียบร้อย เปิดครับเปิด รีบเปิดเลยรีบเปิดเลยยังไม่มาโอเคไหน กดเลขหนึ่งแล้วกดทำไมก่อนไม่มีลูก โอเค เดี๋ยวของก่อนแป๊บหนึ่ง เรายังงกของฮะไหนเอาตังมาโอ้ตังเยอะเลยฉ่ำเบา โอเค ลงไปฮึบกระสุน10 เม็ดขอบคุณครับเฮ้ยป้า ยังไงป้ายิงไม่โดนสักทีวะ ลงไปนอนป้าเรียบร้อยโกโก้คัน เย็นตายกันแหละต้องเข้าบ้านนะตรงจุดนี้ฮึบ ซ้ายมือมีสมุนไพร ขวามือมีกระป๋องจิ้ม ออกแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้ากูไปละ ยังไงตามมาไหมไม่ตามโอเค เอาหุยมันเยอะ เกือบยิงไปก่อน ยังไงกูยังงกตัง มันมีค่าสำหรับเรา รินถีบมาก่อน ยังไง ลงไปนอน อ้าวป้าอย่าลุกอย่าลุกลงไป จะกลายร่างไม่ได้ เราต้องงกตังเข้าไว้ ได้เท่าไหร่โอ้500โคตรเยอะขอบคุณครับไม่มีอะไรให้เก็บละไป let's go let's go โอ้ยมันมาว่ะเราอย่าไปสนใจมอน ผ่านตรงนี้ไปมันก็ไม่ตามละ reload ไป ก็แค่นั้น กระสุนลูกซองเนี่ย ถือพกไว้โอ้โหมันไล่ไม่หยุดเลยว่ะ ไหนตามมาไหมไม่ตามโอเค กลับมาหาพี่เบย์ก่อน
ว้าวหมดเวลาพักแล้วสินะ
ใช่เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ก่อนนะพี่แป๊บนึง เอาของก่อนเนี่ยใช้ small key แก๊กแก๊ก เรียบร้อย โอ้หน้ากากกึ่งงดงามหน้ากากที่งดงามไม่ใช่กึ่ง เอาวะ
<laughs> ตามใจตัวเองบ้างก็ดีนะสหาย
ยังไง
ยินดีต้อนรับ อยากจะสอยอะไรดีล่ะวันนี้ยินดีที่ได้ร่วมทำธุรกิจ
ดูก่อน อ๋อขอบคุณครับพี่เขายินดีว่ะ ไหนมีมีดอะไรไหมเอากระป๋องมาก่อนไม่ใช้
ขอบใจ
แล้วก็ซ่อมมีดมีดต้องซ่อมนะครับ
ทั้งกัดฟันทั้งขยี้ตา ค่อยๆเลือกใจเย็นๆ
ค่อยๆเลือกว่ะมีเงินอยู่ 15,000 แต่เมื่อกี้ซ่อมมีดไปแล้วไง เอา
อาวุธของเองจะได้รับการดูแลอย่างดี ตอนนี้ข้าพอจะเข้าใจรสนิยมของเองแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย
มีดนี่แบบ
มีโอกาสหน้าก็แวะมา
มีดนี่แบบใช้มีขี้โกงหน่อย มีดไม่มีวัน เขาเรียกอะไรพัง <laughs> ถ้าเป็นภาค4 original มัน เขาเรียกอะไร original มันไม่แตกไม่หักเลยอ่ะแต่นี่มันเป็นระบบใหม่นะก็ต้องเข้าใจ เสียอะไรไม่เสียเสียตังค์ซ่อมมีดนี่แหละมา reload กดลูกซองไม่มี เก็บไว้ก่อนแล้วกันเปลืองช่อง ใช้สไนกับพกก่อน โอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว ตรงนี้ไม่มี เอาไปเป็นเลขหนึ่งชอบกดเลขหนึ่ง ส่วนนี้เอาไว้เหมือนเดิมเลขสามมา ตรงนี้ไม่มีอะไร เพราะข้างในมันอันตราย ไม่ใช่รีบกดเกิน มาไขหมุนคันโยกไป โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยกโยกโยก โอเค เปิดประตูครับ ตึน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 มีอยู่ตัวหนึ่งอุ้ยเฟรมตก อุ้ยเฟรมร่วงเยอะเลยตรงนี้ รอไปก่อนนะตรงจุดนี้มีตัวหนึ่ง เราต้องเก็บตัวนี้ก่อน มันหันหลังให้เรียบร้อย เดี๋ยวอีกตัวมันจะหันมาแล้ว สอยไป มีป้ายคนหนึ่งอยู่ขวาบน เดี๋ยวอุ้ยเกือบไปแล้ว อุ้ยป้ายอยู่ตรงนั้นมารอไปก่อน ขอบคุณครับ มากล่อง ฟันไป เอาป้าเห็นแล้วป่ะ ไม่ได้แล้วป้าโอ้ได้ทับทิมจิตเมือนมา โอเคยอครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ไอ้ป้ายังไม่เห็นป้ายังไม่เห็นตรงนี้มีกำลัง รอป้ามาเหยียบดีไหมวะ ไม่ดีกว่าอุ้ยป้าเห็นป่ะยังไงป้า ผมไม่อยากวิ่งว่ะได้อยู่ได้อยู่ ป้าล่วงมาแล้วโอเคไม่เป็นไร เกือบเหยียบเหมือนกัน จิ้ม มีอะไรให้เก็บอีกไหม อ๋อลืมว่าตรงนี้มันมี อันนี้ป่ะกล่อง ได้เพชรม่วงครับ พลอยเจ้า34โอเคไปกันต่อ ไม่มีอะไร ตรงนี้ยิงกาได้หนึ่งตัวถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ายิงปุ๊บมันจะวิ่ง มามีกล่องหนึ่งอันแล้วก็มีที่เก็บหนึ่งอัน โอเคโอ้ย ไหนวะ มองไม่เห็น อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไง ยิงไปหนึ่งที ร่วงละ reload อะไรอะโอ้ไพรินครับ ตรงนี้เขาจะบอกนะอำนาจของพวกมันเริ่มลอยขึ้นแล้วจงทำลายตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาถ้าทำลายจะได้มีดไอ้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย อันนี้มีกับดักอยู่2อันมีซ้ายมือกับตรงขวาบน นี่ไงเห็นปะเพราะงั้นผมจะวิ่งผ่านไปเลยเพราะว่ามันจะมีพี่เลื่อยอยู่ตรงนี้ แล้วผมจะใช้ระเบิดจากตรงนี้ย่อครับให้มันติดกับระเบิด มา มึงมาเลยบึ้มนะ ตอนนี้แหละจังหวะเนี้ยเสียบ ไม่ได้เฮ้ยเอ้ย ไม่ไหวละ ต้องล่อมา มันมีมอนกิกี้มาป่ะตรงนี้อุ้ยรอดมาก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยยิงไปก่อนหนึ่งทีเอาโดน
ฉันมีของมาให้
ปาระเบิดไป มีของฝากครับเอาไปฮะน้อยหนา โอเค ไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่เลยวันฮิตคิว หาจังหวะดีๆแล้วก็ยิง ไม่ใช่เล็ง
เรียบร้อย
มันคือการเล็งโอ้ยิงไม่โดนถอยก่อนถอยก่อน ตรงนี้มีกับดักฮะหวังว่าพี่เลื่อยจะโดนนะ reload ครับ reload หามุมดี ใจเย็นพี่ใจเย็น ลงไปนอนดีวะ ลงไปนอนนั่นแหละเกือบ โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ โอเคพี่เลื่อยลงไปนอนละมาเหลือมึงคนเดียวละ สวย เรียบร้อยไง โอเค เกือบไปคุยกับรากมะม่วงแล้วไม่กู ไปครับ let's go ลังนกแท้ยิงไปหนึ่งที ชาร์จไป ปึ๊บ reload โอเคมีกล่องอีกหนึ่งใบ ตรงนี้มีสมบัตินะเพราะงั้นเราจะต้องยิงก้านนี้มันลงมาก่อน มีจิ้มไป โอเคสร้อยไข่มุกไม่งั้นนี่สร้อยไข่มุกจะตกบ่อขี้นะไม่ไหว แล้วมันจะเสียมูลค่าลง เพราะพ่อค้าต้องเอาไปทำความสะอาดไอ้ตรงนี้มี กล่องแดงกูวิ่งผ่านมาได้ไงเดี๋ยวกลับไปเอาก่อนเดี๋ยวมา แป๊บหนึ่ง โอเคงั้นผมกลับมาแล้วนะฮะผมไปเก็บมาละ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้
ไม่ดีเลยฮะ
ไม่ดีเลยฮะโอเค จะพูดหลับทำไม เข้าข้างหลังก็ได้ ปกติก็ ไม่ค่อยชอบประตูหลังเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ต้องเข้าอะจำใจ <laughs> จำใจเข้าประตูหลัง ตรงห้องน้ำมันต้องมีจ้าเอ๋ เอื้อคนกำลังขี้อยู่ นั่งขี้อยู่แท้ๆโดนสอยไปซะแล้ว ตรงนี้มีฮะเปิดออกมาโอเคทับทิมสีแดง ไหนมีอะไร
บ้านไม่ได้ล็อกแน่นหนา เจ้าของบ้านคงแวะไปไหนไม่ไกลนะ
บ้านไม่ล็อกแน่นนะเก็บไข่ไว้ก่อนไข่สีน้ำตาล ให้โปรตีนเยอะนะทำไปเล่น โอ้ได้สมอยครีมอีกเม็ดเอ้ยอีกอัน เฮ้ยมีอะไรอะบนโต๊ะอาหารไหนดูดิ รูปถ่ายเหรอ ในที่สุดร่างกายของเราเลือดสายเลือดของเราจงตอบแทนปลื้มปิติยินดีอะไรวะงง
รูปภาพโบราณงั้นเหรอ
รูปภาพเก่าๆใช้คำว่าโบราณวะแสดงว่าเก่ามาก กระสุนปืนพก5เม็ดตรงนี้มีระเบิดโอเค ตัวนี้มีพัซเซิลนะ ไหน ถ้าจำไม่ผิดมีพืช แล้วก็มีวัว ไม่ใช่วัวหมูมีหมูแล้วก็มีเด็ก ฮะเปิดได้ครับสวยงาม เก็บไปคริสตัลหินอ่อน เฮ้ย เสียงนี่มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กซูมไว้ก่อนเลย มันโผล่มา โอ้ไม่โดนได้ไงวะ อย่าเข้ามา อย่า เข้ามา
เรียบร้อย
เคลียร์ครับเคลียร์ อุ้ย300เนี่ย ไปขึ้นไปข้างบนทำไมผมรู้ได้เหรอก็เล่นมาแล้วหลายรอบไง เก็บสมุนไพรไปตรงนี้มันมีให้อ่านนะขี้เกียจลงไป ก็เลยใช้วิธีลัด โอเคงั้นครับกระสุนสไนมาก่อนเลย อ้าวหมดแล้วไม่เป็นไร นี่ไง ด้วยความเลื่อมใสอันยิ่งใหญ่ต่อเจ้านายของพวกเขาผู้คนได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดของตัวเองให้แก่ท่านชาวนามอบพืชที่ดีที่สุดของเขาคนเลี้ยงหมูต่ำต้อยมอบหมูที่อ้วนที่สุดของเขาหญิงชรายากไร้มอบเด็กทารกเป็นที่รักของเธอให้ โอเคหลอดแซตเลอร์นะ ประมาณนั้น หมุนไปก่อน เมื่อไหร่มันจะเข้าที่วะ อ่ะนานมากแล้วตัดเลยแล้วกัน ไหนฮึบพับฮึบพับ เรียบร้อยครับ โอเคสวย ได้เลย วันที่10ตุลาคมช่วงหลังมาขึ้นสารภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนไปรวงข้าวเริ่มเหี่ยวเฉาส่วนวัวก็ซูบผอมลงวันที่8ธันวาคมเริ่มมีสัญญาณของความอดอยากนั่นพอเราเลิกทำงานทุ่งหญ้าไปด้วยคำสั่งของลอร์ดแซดเลอร์ถือเป็น ประกาศสิทธิ์โอเค30มกราคม30คนจากไปเพราะความอดอยากเราจะเอาวัว5ตัวไปทำอาหารวันที่11มีนาคมเราผู้เฒ่าในหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อทำการเสี่ยงทาย6คนถูกเลือกให้เป็นบรรณาการแก่พระองค์ วันที่ไม่ได้บอกเมษาส่งไปอีก8คนวันไม่ได้บอก4คนอันนี้อีก11คน คนนอก2คนหลงเข้ามาในหมู่บ้านพวกเขาไปยังแท่นบูชาทำพิธีทำให้วันนี้ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงทาย อ๋อคนนอกที่ต้นเกมใช่ไหมมีเทเลอร์อันนี้คือลอร์ดเซลเลอร์ น่าจะใช่แหละ ไม่มีอะไรละ ตรงนี้โอเคข้างบนก็เป็นเอ้ยกระสุน4เม็ดของครับมาเก็บกุญแจก่อน กุญแจสัญลักษณ์
ดูเหมือนเลือดเจ้าจะตอบรับพรแล้วสินะ
นั่นใครอ่ะ
พอเหรอ ในเลือดฉันเนี่ยนะ